วอลพี่หลุดครึ่งสนามหลุดอยู่ทางนี้เออ มาเนี่ยลง โอ้
Perfect vision.
OverTopup โปรดีมากๆฮะของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะทักไปที่ร้านเลยเติมได้เลยฮะร้านนี้ดีจริงอย่าลืมฮะ OverTopup ฮะ เฮ้ย Laker เหรอ Laker ได้ดิพี่มี Laker อยู่ สาม Laker ต้องมาแล้วมะลุยฮาจิมุระเนี่ย สาม Laker ต้องมาแล้ว ลุย up skill หรือยังวะเนี่ยจำไม่ได้ด้วย ไม่เป็นไรเราเน้นเอ่อเท่ สาม Laker ฮะ หรือเอารัสเซลดีวะ ไม่ได้ไม่ได้เอาลุยแล้วกัน มาฮะสาม Laker เฉิดฉาย ดูไว้ดู Laker ปูนปูน เราเอ่อไม่เน้นเลือกให้ตรง comp เราเน้นเน้นเท่ ปิดขนาดนี้เอาผู้ละผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมแห่งปีไปเลยเมื่อกี้ใช่ป่ะเออจริง เอ่อเช็ดลุยจะขายได้ไหมเขาบอกว่าอีกไม่นานไม่รู้ว่าจะขนาดไหนเดี๋ยวรอเขาแล้วกันเขาประกาศแบบเอ่อรอเขาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วกัน ลีไม่ไหวเขาก็ยิงอยู่นั่นแหละ <laughs> ทำไมอ่ะไม่ให้เขายิงแล้วให้ใครยิงเมื่อกี้ พี่ให้พี่วอลเล่น เอส ซี เอ ให้ดูหน่อยพี่ พี่เลย power พี่ให้พี่วอลเล่น เอส ซี เอ ให้ดูหน่อยพี่พี่เลย power คือคืออะไรฮะทอมแบ็กอะไรของนายเนี่ยอ่านแล้วฟังไม่รู้เรื่องนะ เทยังต้องฝึกเอ่อ fade away แม่นๆใช่ครับใช่เทยังต้องเคาะ exclusive แล้ว fade away ใช่จังหวะที่ แบบฝ่ายตรงข้าม
Welcome to another exciting matchup
ถอยมันต้อง fade
in N B A Infinite.
วันนี้ไม่ไปเกอร์วันนี้เป็นเลเกอร์ครับวันก่อนจะเล่น
The offense is moving up the court.
Laker ไม่ได้เล่นเลยฮะนี่ฮะ โอ้โหแล้วงง ทั้งสนามมาเปิดด้วย
Nice pick and roll.
การยิงแดงไปก่อนนะครับเพราะว่า
What a good shot. He, Anthony Davis grabs the rebound.
สัญญาณ Laker มันมาด้วยการต้องเปิดไฟแดงก่อนนะ
He makes the pass after faking.
ไม่ต้องห่วงไม่ต้อง
It's only a few seconds remaining.
ห่วง ไม่ต้องห่วง
They'll need to get in the first points of the game.
บอก แล้วสบายๆ ดูไว้ลุยฮาจิมุระไม่แน่ใจ up skill มาหรือยัง <laughs> ปกติยืมเขาเล่นอย่างเดียววันนี้เล่นของตัวเองฮะ
He passes.
อาร์ สี่ แต่ว่าไม่รู้ว่า up skill มาหรือยัง
A forced shot, and it hits the rim.
แล้วไม่ ลงครับเป็น rebound ของ เอดี ฮะแล้วไปที่เลบอนไปที่เลบอนเนี่ยเออต้องไปลุมสกรีนให้เลบอนหรือเปล่าฮะจังหวะนี้
That was a successful pick.
สกรีนโอ้โหแล้ว windmill เอา reverse dunk เห
Davis with the vicious slam.
รอ เฮ้ย ของจริง เจอ reverse dunk เข้าไปฮะแล้ว alley-oop อัดหน้า เอดี
Perfect vision.
เลย ฮะ
Nice assist. Great teamwork.
ให้พี่วอลเล่น เอส จี เอ โชว์วอล มี เอส จีเอ
Great pass.
ด้วยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
Unbelievable shot.
อะไรเนี่ยเลบอนไม่ทำ close dunk กับสเต็งไง
How did that go in?
ดูพี่ไว้วอลพี่ทำ close dunk กับสเต็งไงห่วงสั่นรัวๆนี่ฮะนี่ฮะ
A D with Big D on that chase down block.
ขึ้นไปเลย alley-oop ฮะคนนี้เขาตก เป็นโอ้โหโคตร
He fakes the shot and passes.
เฟี้ยวฮะเพื่อนส่งให้ก็ wide open ไปดิ
That three-pointer landed like a bomb.
ดูไว้สามเลเกอร์ สาม Laker ทรงประสิทธิภาพ เมื่อทีม Laker รวมตัวกันแล้ว ป้าบ skyscraper
Oh, looks like A D's issued a ban on flying tonight.
โคตรเฟี้ยวดูนี่หลังสกรีนนะ
That's a missed shot.
เออผมกด Dominant Skill เพิ่มอัตราในการลงแล้วก็บวก Exclusive Skill แล้วก็บวก
Great pass.
buff เพื่อนส่งให้
Perfect vision.
buff ซ้ายบนเต็มหัวเลยเมื่อกี้
Nice assist. Great teamwork.
Wide Open ติดเกตฟ้าด้วยไม่ลงลุยฮาจิมุระ อาร์ สี่ อย่าไปเล่นนะเว้ย อาร์ สี่ ไม่แม่น อาร์ ห้า ขึ้นไปอะดูดีหน่อย อาร์ สี่ ไม่แม่นเลย Wide Open บวก Dominant มันต้องลงแล้ว
Nice pick and roll.
แล้วสกรีนแล้วป๊อปเอาไปแล้วเลยบอลแล้วโอ้โหแล้ว
An easy dunk right there.
poster printer ฮะ ขึ้นทับเลยนะเมื่อกี้ฝ่ายตรงข้ามนี่วิ่งออกไปนอกสนามเลยมันแรงเกินไปเขาไม่อยากขึ้นบล็อกกลัวเจ็บตัว อะไรล่ะฮะอะไรล่ะฮะ โดนนะเว้ยยานิส อะไรฮะอะไรฮะเนี่ยโอ้ยโอ้ยมันเหลี่ยมมันเหลี่ยมโอ้โหแล้วโดนเลยบอล
Oh, he hijacked that shot.
ข้างเรานี่มัน
The offense is moving up the court.
เกมรับโคตร ดีเลยฮะยกเว้นลุยฮะ แล้วเพื่อนอ้าวแล้วหลุดตายแปนก็
He passes.
ห่วงสั่นไปดิ
Looks like it's a no-scoring zone.
หัวสั่นไปดิหัว สกรีน สองสกรีนโอ้โห
That was a successful pick and roll.
Laker ปูนปูนนะ
Three-pointer landed like a bomb.
สามัคคีคือพลังนะ Laker ฮะ เมื่อกี้ใครถามว่าปอซิงกิตเล่นได้ไหมนี่เลยฮะเล่นลุยเก่งกว่าเยอะฮะอะไรฮะอะไรอะไรฮะยานิส วาย ติด
Perfect vision.
ฮาเดนไม่ อยู่ฮะเลบอน
Nice assist. Great teamwork.
อ่อนแอว่ะ jab step บวก drive บวก back step หลังสกรีนแล้วหลอกส่งฮะ
Makes the pass after faking the shot.
แล้วไป ครับ quick start เข้าไป เอ ดี แล้ว เอ ดี ส่งกลับมาที่ลุยฮาจิมุ ระฮะ
Great pass.
แล้วเพื่อนสกรีนให้แบบนี้แล้วส่งปั๊บแล้วเลบอนยังไงฮะเลบอนส่งคืนโอ้โหแล้วตู้ทำงานกันเป็นทีมมาดูที่ส่งโอ้โหป๊อปเอาหลุดเลยฮะ เฮ้ย
Anthony Davis hits the shot for two points.
สามัคคีคือพลังฮะ Laker ฮะ เมื่อสาม Laker อยู่ด้วยกันนะทรงประสิทธิภาพ เออกระโดดข้ามหัวอะไรฮะ
A D with big D on that chase down block.
เนี่ย กระโดดข้ามหัวเจอตบเนี่ยฮะ ถามเพื่อน เอ ดี ผมหรือยังฮะจะ
A forced shot, and Anthony Davis grabs the rebound.
ขึ้น dunk อัดหน้าลุ ยอ่ะถามเพื่อนเฮ้ยแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว back step ไกลแปดเมตรจากครึ่งสนามลง หรือเปล่าฮะเรามาลุ้นกันนี่ฮะ
This game went down to the wire.
ครึ่งสนามเดี๋ยวดูพี่มี stat ครึ่งสนาม
That shot was off the mark.
เฮ้ย ขอยานิส เราขอยิงครึ่งสนามได้ปะ
He passes.
เราขอขอทีนึงขอทีนึงเออขอยิง เออ
Nice pick and roll.
ซับ ยังอีกทีอีกลูกอีก ลูกลงแล้ว
It hits the rim, but doesn't go in.
วอ wide open พี่หลุดอยู่วอ วอพี่หลุดครึ่งสนามหลุดอยู่ทางนี้เออ มาดิลง โอ้โห
Perfect vision. Nice assist.
ดูไว้ดูไว้
Great teamwork.
เมื่อสาม Laker อยู่ด้วยกันนะครึ่งสนามมันต้องมาฮะโอ้โหแล้วดูฮะ ดูดูลุยฮาจุมุระครึ่งสนามฮะ อืม เมื่อ Laker รวมตัวมันทรงพลังอะไรขนาดนี้ฮะเนี่ย นี่ขออนุญาตยานิสแล้วยานิสบอกว่ายิงไปเลยเต็มที่กี่ลูกก็ได้ฮะแล้วเก๊กนานเลยไปดู replay แบบเก๊กนานเลยครึ่งสนามดูเนี่ยฮะโอ้โห ยืนอย่างนี้เลยดูดู ความเทพต้องมาค้างเลยฮะ <laughs> เกมเกมไปเลยฮะ เกมพังกันเลยไปข้างฮะ เรียบร้อยเลยจบ แล้วมันค้างนานด้วยเฮ้ยมามาไม่หลุดไม่หลุด
The offense is moving up the court.
ได้อยู่ เออเกมค้างเลยครึ่งสนามอะ
Double step back to create space.
ใครจะไปสู้ฮะ Laker ยิงครึ่งสนามได้เอามั่งเว้ยเหรอ ยานิสเอามั่งเหรอฮะให้ยิงให้ยิง
He passes.
ไอ้นี่ก็โอ้โห
There's only a few seconds remaining.
ใจร้ายโหดอีกแม่เขายิงดูดิ
They'll need to make a move soon.
โอ้โห เอ ดีฮะ
Easy points with no coverage.
เขายังให้เรายิงเลย พี่ทำอะไรเกมค้างเลยธรรมดากดท่าไม่ตายอะ back step shoot wide open ซับ
This game went down to the wire.
เครดิตพี่วอส่งครับบอลนุ่ม ไม่พี่ไปดูใน community มาเว้ยมันมีคนที่ยิงลงแล้วเขามาพิมพ์บอกไว้ว่าเราอ่ะต้อง post up ก่อนนะฮะแล้วค่อยยิงฮะเออคือเราต้อง post up ก่อนแล้วค่อยยิง มันยิงลงเว้ยแต่เมื่อกี้พี่มีมี stack เกมเนี้ยมันมี stack ด้วยนะ stack ก็คือการยิงลูกแรกไม่ลงลูกต่อไปจะเพิ่มอัตราในการยิงลงเพิ่มขึ้น ทบกันไปเรื่อยๆ stack ก็คือการนับเพิ่มนั่นเองนะเมื่อกี้พี่ยิง wide open สามคะแนนเอ่อขอบเส้นไม่ลงแล้วไปยิง wide open แบบไกลๆไม่ลงใช่ไหมอันนี้พี่มี stack แล้วพี่ก็เลยไป post up ยิงครึ่งสนามได้ แต่ถ้าไม่มี stack เลยนะครับเราไป post up ยิงครึ่งสนามเนี่ยมีโอกาสลงเอ่อเร็วที่สุดก็คือสามลูกพี่ไปทดสอบในห้องทดสอบมา แล้วก็ช้าที่สุดก็ประมาณหกเจ็ดลูกเอ้ยไม่ใช่แปดลูก เคยมีแปดลูกไม่ลงเหมือนกัน เออแต่เมื่อกี้สามลูกประมาณสองสามลูกป่ะก็ลงแล้วเมื่อกี้เพราะเรามี stack จากการยิงสามคะแนนมาอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นพวกการ์ดอะพวกการ์ดอะเอ่อพี่เชื่อว่าความแม่นในการยิงมันง่ายกว่านี้ พวกเคอรี่อย่างเงี้ยทดสอบโอกาสติดแบบสามถึงห้าลูกแล้วลงเลยอะบ่อยอยู่ฮะแต่ถ้าเป็นตัวอื่นอะแปดลูกนู่นอะแปดลูกบางตัวยังไม่ลงเลย ต้องเป็นตัวสามคะแนนเท่านั้นอะถึงจะแปดลูกแล้วลง
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel